เดี๋ยวเราจะมาดูผลนะครับว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับโอ้ท่านผู้ชมเห็นก่อนผมอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะครับ ป้าบป้าบป้าบโอ้โห สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เลิฟลี่กาแฟเข้ม Channel นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษนะครับเพราะว่าเราจะทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะไปวัดความเป็นกรด และด่างนะครับของนะครับ น้ำนะครับ โดยเราจะสาธิตที่โคกหนองนาโมเดลนะครับความสำคัญของกรดและด่างนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าน้ำของเราเป็นกรดมากนะครับ ก็จะมีผลกระทบนะครับกับสิ่งมีชีวิตนะครับอย่างเช่นปลานั่นเอง บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลงปลาขุดปลาขุดบ่อใหม่นะครับเอาปลาลงแล้วทำไมตายนะครับตัวนี้แหละครับเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับเพราะเราจะทำการทดสอบนะครับว่าน้ำที่เราขุดนะครับมีภาวะเป็นกรด หรือด่างนะครับมีความเป็นกรดมากเกินไปด่างมากเกินไปนะครับก็จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตก็คือปลาของนั่นเองนะครับอาจจะทำให้ปลาตายได้นะครับวันนี้ผมก็เลยนะครับถือโอกาสนะครับเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับในการไปวัดนะครับระดับของกรดและด่างนะครับที่โคกหนองนานะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะครับขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งให้ช่องเลิฟลี่กาแฟเข้มด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับไป โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าในการทดสอบค่าความเป็นกรดและเป็นด่างนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยไป ครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับที่จำเป็นในการวัดค่าความกรดและด่างนะครับอุปกรณ์มีง่ายๆครับมี2อย่างนะครับ1นะครับแก้วนะครับ ซึ่งแก้วเราจะใช้3ใบด้วยกันนะครับเพราะว่าเราจะเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ3จุดจุดที่1จุดที่2และจุดที่3นะครับ โดยจุดที่1นะครับเราจะวัดที่ ต้นสระนะครับแก้วที่2ก็ กลางสระนะครับและแก้วที่3นะครับก็จะ เก็บตัวอย่างที่ปลายสระนะครับโดยเราจะเอาน้ำ3จุดนี้ครับมารวมกันนะครับถึงจะวัดค่า ความเป็นกรดและความเป็นด่างนะครับอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ กระดาษนะครับ วัดค่าความเป็นกรดและด่างนะครับซึ่งจะมีสเกลบอกโดยเป็นตัวสีนะครับในการบอกสเกลว่ามีความเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับมีทั้งหมดนะครับสเกลตัวนี้นะครับ จะวัดได้ตั้งแต่ pH 0นะครับถึง 14 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับตามภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับว่ามันมีค่าอะไรบ้างในการวัดค่าความเป็นกรดและด่างนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ในการวัดค่าเป็นกรดและด่างนะครับ ตัวนี้นะครับมาตรฐานนะครับ มันก็อยู่ประมาณเบอร์5เบอร์6นะครับนี่ประมาณเบอร์7นะครับนี่ประมาณนี้ครับเบอร์6นะครับเป็นการตั้งค่านะครับที่ระดับกลางนะครับ ถ้าน้ำนะครับมันมีความเป็นกรดเป็นด่างนะครับสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้นะครับจากโรงงานเลยก็คือจะตั้งค่าเป็นกลางนะครับ อยู่ที่ประมาณ6หรือ7นะครับ สังเกตนะฮะมีสีแถบนะครับ ถ้าจุ่มน้ำไปแล้วนะครับ มันมีสีออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรดนะครับ โอเค หรือนะครับ สีที่ออกมานะครับ จากระดับ standard นะครับ ออกมาเป็นลักษณะสีเข้มนะครับ เห็นไหมนะฮะเข้ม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 นะครับ ก็มีลักษณะเป็นด่างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับ ไปเก็บตัวอย่างกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคครับผมไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตัวอย่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าเราจะเก็บส่วนไหนบ้างนะครับเนื่องจากว่าเราลงปลานะครับหลายชนิดนะครับ ทั้งที่เป็นบ่อลึกนะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น คลองไส้ไก่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราตัวนี้นะครับ เราจะเก็บตัวอย่าง 3 จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็จะเป็นต้นน้ำนะครับ หรือว่าต้นไส้ไก่นะครับ จุดที่2นะครับ เราก็จะมาเก็บตรงนี้ครับ นี่ ตรงกลางน้ำนะครับผม แล้วตัวอย่างชุดที่3นะครับ เราจะเอาที่ ปลายนะครับผม แล้วก็เอา ทั้ง3จุดนะครับมารวมกันนะครับ แล้วก็ทดสอบดูนะครับ ว่ามันมีความเป็นกรดเป็นด่างอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปเก็บตัวอย่างกันเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราเก็บจุดที่1นะครับผม ประมาณนี้พอนะครับผม ประมาณนี้พอที่1เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บบริเวณตรงนี้นะครับผม จุดที่2นะฮะ ประมาณนี้พอนะครับผมครึ่งแก้วก็พอโอเค เดี๋ยวจุดที่ 3นะครับ เราจะไปเก็บที่ด้านปลายนะครับผม เดี๋ยวตามมาเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บน้ำตัวอย่างนะครับ จุดที่3นะครับ บริเวณด้านปลายคลองไส้ไก่นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็พอครับผม เนี่ยมาดูนะครับ ตัวนี้ เราเก็บตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างที่2และตัวอย่างที่3นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบนะครับ ว่านะครับ มันจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยไปโอเค โอเคครับ ตอนนี้อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะเอาน้ำตัวอย่างนะครับ ทั้ง3จุดนะครับ มาผสมกันนะครับ เป็นน้ำเดียวกันนะครับ อันนี้ผมใช้ขันนะครับ พอดีอุปกรณ์ไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ใส่ลงไปเลยนะครับผม เรียบร้อยจุดที่1นะครับ จุดที่2นะครับผม โอเค และจุดที่3ครับผม นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบบเบื้องต้นนะครับ จริงๆต้องมี ตัวทดสอบดีกว่านี้นะครับ ก็จะมีที่แก้วคนนะครับ อันนี้ผมไม่มีตัวแก้วคนนะครับ อาจจะใช้มือใช้สิ่งของมันอาจจะมีผลกระทบต่อน้ำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเป็นวนๆเอานะครับผม โอเค มาดูใกล้ๆเลยครับ มาดูใกล้ๆเลย นี่ผมวนเรียบร้อยนะผม ต่อไปนะครับผม การจะทดสอบนะครับ นี่ เปิดมาเลยครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับวิธีการนะครับ เราก็จะจุ่มน้ำนะครับ ถึงบริเวณนี้นะครับผม เห็นไหมฮะเราจะจุ่มน้ำนะครับ ให้ถึงบริเวณนี้นะครับผมนี่โอเคเนาะ ตัวนี้นะครับ มันยังอยู่ที่กลางนะครับ ประมาณค่า pH อยู่ที่6หรือ7นะครับ เดี๋ยวจุ่มไปแล้วมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ จุ่มไว้สักประมาณ1นาทีนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะจุ่มแล้วนะครับ ให้มันจุ่มตัวทดสอบนะครับผมตัวนี้ จุ่มไว้สักพักหนึ่งนะครับ สัก1นาทีก็ได้ ครับโอเคครับผม1นาทีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลนะครับว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับโอ้ท่านผู้ชมเห็นก่อนผมอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะครับ ป้าบป้าบป้าบโอ้โห นะครับผม เห็นไหมฮะอันนี้มาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับสเกลนะครับ โอเค สเกลที่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ที่ประมาณนะครับ ค่า pH อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ ดูสีเขียวนะครับสีเขียวก็อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับหรือนะครับ มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยอยู่ที่ 6 เนี่ยแสดงว่า น้ำของเรานะครับ ไม่เป็นกรด นะครับและไม่เป็นด่างนะครับผมอยู่ที่น้ำตัวนี้นะครับเหมาะสมแก่การเลี้ยงปลานะครับเอาน้ำนะครับไปรดต้นไม้ได้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับของนะครับ บ่อลึกกันบ้างนะครับ อาจจะมีผลนะครับเพราะว่าเรามีการขุดลึกนะครับอาจจะมีผลต่อความเป็นกรดเป็นด่างนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับไปเก็บตัวอย่างกันเลยนะครับโอเคไป โอเคครับ FC ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ เก็บตัวอย่างนะครับทั้ง3จุดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการทดสอบ นะครับ บ่อลึกนะครับว่ามีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอย่างไรนะครับเดี๋ยว ลองมาดูกันเลยนะครับผมโอเค จุดแรกครับผมลงไปเลยฟาบ จุดที่2ครับผม ฟาบ จุดที่3ครับผม ฟาบโอเคน้ำขุ่นหน่อยนะครับ <laughs> ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ วนๆนะครับให้น้ำมันเข้ากันนิดนึงนะครับเพราะเราไม่มี ที่คนนะครับ ถ้าเอามือไปคนนะครับอาจจะทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงของค่ากรดและด่างนะครับผม โอเค เป็นการทดสอบเรียกว่า Universal Test Paper นะครับ โอเคโอ้ยได้อยู่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวที่2นะครับบ่อลึกนะครับ อันสีต้นนะครับสีต้นที่ก่อนทำการทดลองนะครับมีค่าเป็นกลางนะครับอยู่ที่ประมาณ 6.5 หรือ 7 นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคเราจุ่มกันเลยนะครับผม ไปลุย นะครับการทดสอบตัวนี้นะครับใช้เวลาประมาณ30วินะครับถึง1นาทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็ประมาณ1นาทีนะครับแต่ถ้าใครไม่รอนานขนาดนั้นครับประมาณ30วิก็น่าจะโอเคนะครับผม5 4 3 2 1 0โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ฟ้าผลที่ได้ครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเทียบกันเลย โอ้อันนี้นะครับ อ่ะมาดูตรงนี้เลยใกล้ๆครับผม นะครับดูนะครับเทียบสเกลทั้ง4อันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เข้มนิดหนึ่งนะครับแต่สีเขียวมันจะอ่อนนะครับตัวนี้นะครับผลปรากฏว่านะครับอยู่ที่ประมาณ6นะครับหรือว่า 6.5 นะครับมันมีความเข้มระหว่างสีเขียวนะครับ กับสีนี้นะครับอยู่ประมาณกลางๆนะครับ โอเคนะครับถือว่านะครับ บ่อลึกนะครับ มันมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับอยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7นะครับแสดงว่าบ่อลึกนะครับ ปลาสามารถที่อาศัยอยู่ได้โดยไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อตัวปลานะครับ น้ำนะครับสามารถที่จะเอามารดน้ำต้นไม้ได้นะครับทำให้การเติบโตดีขึ้นนะครับ โอเคครับอันนี้เปรียบเทียบแบบให้เห็นจะๆนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นบ่อตื้นนะครับอันนี้จะเป็นบ่อลึกนะครับ บ่อลึกนะครับ สังเกตว่าสีน้ำเงินนะครับก็จะเข้มกว่าบ่อตื้นนะครับ ส่วนนะครับสีเขียวนะครับบ่อลึกนะครับจะมีสีเขียวเข้มกว่านะครับเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมฮะสีเขียวเข้มกว่าเล็กน้อยนอกนั้นก็คล้ายๆกันนะครับ ก็แสดงว่านะครับในส่วนของ บ่อลึกนะครับก็จะมีค่าความเป็นกลางเนี่ยค่อนข้างไปทางที่ 6 จุดกว่าๆนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับ 6.4 6.3 ประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ได้ในสภาวะความเป็นกรดเป็นด่างก็อยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7นะครับประมาณนี้นะครับผมจะขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ ทั้ง2บ่อนะครับบ่อลึกนะครับแล้วก็คลองไส้ไก่นะครับ มีความเป็นกรดอยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7นะครับมีสภาวะความเป็นกลางนะครับสามารถที่จะ ใช้ในการเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ใช้ในการเกษตรได้นะครับแบบไม่ต้องห่วงนะครับแต่ถ้าเกิดนะครับเกษตรกรท่านไหนนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะทดสอบก็สามารถนะครับทดสอบเองแบบง่ายๆได้เลยนะครับตามวิธีการ ของผมที่ได้เสนอไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ ทราบกันทุกทีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเลิฟลี่กาแฟเข้มขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมเลิฟลี่กาแฟเข้ม Channel